สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใคร่หรือมวลควรหรือไม่กับอาจารย์ต้องมนเวท EP ที่ 2 นะครับผมห่างหายกันไปนานกับใคร่หรือมวลควรหรือไม่ วันนี้จะมาตอบคำถามของทุกท่านที่สงสัยแล้วอาจารย์จะได้ตอบแทนเป็นแนวทางในการปฏิบัติสืบไปนะครับ เริ่มต้นคำถามได้เลยเนาะ คำถามนี้นะครับน่าสนใจมากเลย ถ้าอยากจะซื้อดอกไม้ให้แฟนต้องดูที่วันเกิดนะครับ ถ้าเป็นวันคู่ควรซื้อดอกที่เป็นสีสว่างๆดอกสีขาวสีเหลืองสีชมพูโอรสประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าแฟนเกิดวันคี่นะครับ ควรซื้อดอกที่แบบว่าออกจะจัดจ้านนะครับ ควรจะเป็นดอกสีแดงหรือว่าสีที่ จัดจ้านนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มโชคลาภแล้วก็เพิ่มในเรื่องของความรักที่มั่นคงมากขึ้น สถานที่ที่ควรไปในช่วงระยะเวลาเดือนนี้ คนที่เกิดวันคู่นะครับ ควรไปสถานที่ที่เป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่าน้ำตกนะครับ ส่วนคนที่เกิดวันคี่ควรที่จะไปที่พักผ่อนหย่อนใจสงบหน่อย จะเป็นวัดหรือว่าเป็นสถานที่ที่บันเทิงใจ เป็นสถานที่ที่เป็นแกลเลอรี่หรือว่าพิพิธภัณฑ์ก็ได้ ของที่ควรซื้อให้แฟนใช่ไหมทุกคน อาจารย์ว่าคนที่เกิดวันคี่เนี่ยควรที่จะซื้อให้เลย ถ้าแฟนเป็นผู้ชายควรจะซื้อพวกนาฬิกาหรือเครื่องประดับมือนะครับ ถ้าเป็นวันคู่ควรที่จะซื้อเป็นลักษณะของเสื้อผ้าให้กับแฟนเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดวันคี่ควรที่จะซื้อเป็นเครื่องสำอางให้ ถ้าเป็นวันคู่ควรที่จะซื้อเป็นในลักษณะของเครื่องประดับอาจจะเป็นสร้อยหรือว่าเป็นทองก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับควรหรือไม่ใคร่หรือมวลวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และให้เพื่อนดูนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมจนจบคลิป วันถัดไปมาชมกันใหม่ว่าใคร่หรือมวล EP ถัดไปจะมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ